สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับน้ำหนึ่งนะคะ Sinsatree Story กันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยู่บ้านนะคะน่าเบื่อนะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนกันเนาะแล้วก็บางคนเนี่ยปกติก็คือจะเป็นคนที่ชอบออกไปดูแลผิวไปทำสปาโน่นนี่นั่น แต่ช่วงนี้เนี่ยคือมันไปไม่ได้ใช่ไหมวันนี้นะคะน้ำหนึ่งก็เลยมีเคล็ดลับในการดูแลผิวให้เหมือนกับเราไปทำสปาอยู่ที่ร้านมาฝากกันค่ะทุกคนด้วยผลิตภัณฑ์แค่สี่ตัวนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยหอมสดชื่นนะคะ โดยที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ เหมือนกับเราไปทำสปาที่ร้านกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ Claire นะคะ Milky and Berry ค่ะ เซตสปาอาบน้ำของ Claire นะคะ น้ำหนึ่งเนี่ยอยากจะนำเสนอตัวนี้มากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเซตสปาอาบน้ำผิวที่ส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยนะคะ มาจากเบอร์รี่ทั้งหมด เจ็ด ชนิด แล้วก็น้ำนมนะคะ น้ำนมเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เมื่อใช้แล้วเนี่ยได้ลองใช้แน่นอนรู้สึกว่าเขาหอม แล้วก็ทำให้ผิวเนียนๆนุ่มขึ้นมาก แล้วก็ดูกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งนะคะจะมาแนะนำนะคะ คุณสมบัติของแต่ละตัวแล้วก็วิธีใช้นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วิธีใช้เนี่ยมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะคะ แต่ว่าสินค้าของเราเนี่ยมี สี่ ขั้นตอนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะใช้ยังไงนะคะ มาถึงขั้นตอนแรกนะคะ ใช้เจ้า สอง ตัวนี้ค่ะทุกคน นี่สครับแล้วก็ booster นะคะ ตัวแรกก็คือ Claire นะคะ Milky Scrub นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสครับที่มีส่วนผสมของน้ำนมเบอร์รี่ เจ็ด ชนิด แล้วก็ niacinamide นะคะ ตัวสครับจะช่วยดักจับสิ่งสกปรก แล้วก็ช่วยขจัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพ พร้อมทั้งบำรุงให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นค่ะ Claire Milky Body Booster ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำนมบำรุงผิว Milk Booster นะคะ อุดมไปด้วยน้ำนมเข้มข้นถึง เจ็ด ชนิดค่ะ ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มนวลนะคะ เหมือนผิวเด็กค่ะ ด้วยคุณค่านะคะ จากสารสกัดโปรตีนน้ำนมนะคะ แล้วก็น้ำนมข้าวค่ะค่ะ แล้วก็สารสกัดจากผลไม้บวกกับเบอร์รี่ทั้งหมด เจ็ด ชนิดเนี่ยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีสมดุลผิวที่แข็งแรงนะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีค่ะ พร้อมทั้งฟื้นฟูผิวที่แห้งกร้านให้กลับมานุ่มชุ่มชื่นนะคะ ใช้เจ้าสองตัวนี้ค่ะ ผสมด้วยกันนะคะทุกคน แล้วก็ถูไปทั่วแขนของเราเพื่อเป็นการสครับผิวให้ขี้ไคลหรือว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่สองก็เป็นตัวนี้นะคะ อาบน้ำด้วย Claire Berry Soothing Shower Gel นะคะทุกคน ตัวนี้เป็นเจลอาบน้ำสูตรอ่อนโยนนะคะ ไม่มีสาร เอส แอล อี เอส ที่เป็นอันตรายต่อผิวค่ะ แล้วก็เป็นเจลอาบน้ำเนี่ยที่มีส่วนผสมจากเบอร์รี่ทั้ง เจ็ด ชนิด และผลไม้นานาชนิดนะคะ กลิ่นของเขาคือหอมเบอร์รี่มากๆเลยค่ะทุกคนช่วยให้ผิวสะอาดเนียนนุ่มแล้วก็สดใสนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะบำรุงผิวกันด้วย Milky Whitening Body Spray นะคะมีสารประกอบจากน้ำนมถึง เจ็ด ชนิดนะคะ สารสกัดจากเบอร์รี่ เจ็ด ชนิดค่ะ แล้วก็เป็นเบอร์รี่ที่มาจากเกาหลีใต้นะคะ สารสกัดจากสาหร่ายสีแดงจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็มีวิตามิน บี สาม นะคะ สารสกัดทั้งหมดนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสไม่หมองคล้ำเนียนนุ่ม สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะทุกคน หลังจากใช้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนมาดูผลลัพธ์กันค่ะ ผิวข้างที่ใช้นะคะ ดูเนียนใสกระจ่างขึ้นนะที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆหอมกลิ่นเบอร์รี่และน้ำนมมากๆเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะช่วงนี้นะคะ หลายๆคนก็อยู่บ้านนะคะ ถ้าเบื่อๆก็มาลองดูแลผิวกันนะคะ ดูแลผิวหน้าแล้วก็อย่าลืมดูแลผิวกายด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่รู้จะใช้สินค้าตัวไหนหรืออะไรก็แนะนำเป็น Claire เซตนี้เลยนะคะ เป็น Claire Milky Berry นะคะเซตสปาดูแลผิวนะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ของเขาเนี่ยดีจริงๆนะคะ ใช้แล้วเนี่ยผิวนุ่มหอมนะคะ แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสเมื่อใช้เป็นประจำด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ น้ำหนึ่งจะขึ้น contact ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ยังไงทุกคนก็ลองนะคะ เข้าไปดูแล้วก็เข้าไปสอบถามหรือสั่งซื้อได้กันนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ คลิปหน้าอย่าลืมนะคะ มาพบกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย